สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงความน่ารักนะครับของแฟนๆที่มีต่อศิลปินนั่นก็คือแฟนคลับของลิซ่าหรือว่าลิลลี่นั่นเองนะครับที่ในวันนี้นั้นก็ได้มีการติดแฮชแท็กจนทำให้แฮชแท็กนี้นั้นติดเทรนด์ Twitter ขึ้นมานะครับนั่นก็คือแฮชแท็ก 11 years with Lisa นั่นเองนะครับในแฮชแท็กนี้นั้นแฟนๆก็ได้มีการออกมาพูดถึงแล้วก็ออกมายินดีกับความสำเร็จของลิซ่าตลอด 11 ปีที่อยู่ในวงการมานะครับซึ่งใน 5 ปีแรกของลิซ่านั้นเนี่ยก็เป็นการฝึกนะครับซึ่ง 5 ปีนั้นเนี่ยลิซ่าก็เป็น trainee อยู่ในค่าย YG Entertainment นั่นเองและในช่วง 5 ปีนั่นเองลิซ่าเธอก็ได้มีการต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนอย่างหนักการทดสอบประจำเดือนนะครับที่ลิซ่านั้นเนี่ยเธอก็นำเอาความสามารถที่มีทั้งหมดเข้าไปแลกกับการทดสอบในแต่ละเดือนนะครับจนได้รับคำชื่นชมมากมายเลยและในวันนี้นั้นลิซ่าก็ประสบความสำเร็จนะครับส่วนอีก 6 ปีนั้นก็เป็นความสำเร็จของลิซ่าในฐานะสมาชิกจาก BLACKPINK นะครับนั่นก็คือลิซ่า BLACKPINK นั่นเองแฟนๆเนี่ยก็ได้ออกมาอวยพรแล้วก็ออกมาร่วมเฉลิมฉลองกับความสำเร็จของลิซ่านะครับโดยติด Hashtag 11 years with Lisa นะครับแฟนๆหลายๆคนเลยก็ออกมาติด Hashtag นี้นะครับจนดันให้ Hashtag นี้เนี่ยติดเทรนด์ Twitter ขึ้นมาความน่ารักของแฟนๆนะครับก็ออกมาพูดถึงความพยายามของลิซ่าตั้งแต่วันที่เธอนั้นเป็นเด็กฝึกหัดวันที่เธอนั้นเนี่ยพยายามทำทุกอย่างโชว์ความสามารถที่มีทั้งหมดออกมาจนกลายเป็นลิซ่าในวันนี้ได้นะครับที่น่ารักมากๆเลยก็คือแฟนๆนั้นเนี่ยเขียนแคปชั่นเกี่ยวกับลิซ่าทั้งอวยพรทั้งพูดถึงความเก่งความพยายามของลิซ่าที่มีทั้งหมดเนี่ยออกมากันได้อย่างซึ้งมากๆเลยนะครับแฟนๆนั้นเนี่ยรักลิซ่ากันมากๆเลยและที่สำคัญนั้นเนี่ยโมเมนต์ต่างๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับลิซ่านะครับแฟนๆเขาก็ได้มีการนำมาเก็บรวบรวมไว้ในแฮชแท็กนี้ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จของลิซ่าหลังจากที่เดบิวต์มาในผลงานต่างๆนะครับทั้งผลงานเดี่ยวผลงานของวงผลงานปังๆมากมายของลิซ่านะครับรวมไปถึงรูปภาพคลิปวิดีโอในคอนเสิร์ตการแสดงต่างๆของลิซ่านั้นเนี่ยแฟนๆก็นำมาแปะไว้ในแฮชแท็กนี้เนี่ยมากมายเลยและนอกจากนั้นนะครับรูปภาพเก่าๆตั้งแต่สมัยที่ลิซ่าเป็นเด็กฝึกโมเมนต์ต่างๆตอนที่ลิซ่าเป็นเด็กฝึกนะครับแฟนๆนั้นเนี่ยก็รวบรวมกันมาแล้วก็นำมาแปะไว้ในแฮชแท็กนี้พร้อมกับเขียนแคปชั่นสุดซึ้งมากมายเลยแฟนๆเนี่ยคงรักลิซ่ากันมากๆเลยนะครับถึงได้มีเรื่องราวต่างๆเนี่ยออกมาพูดกันมากมายขนาดนี้และที่แน่นอนนะครับว่ากว่าลิซ่านั้นเนี่ยเธอจะมาถึงจุดๆนี้ได้อย่างทุกวันนี้ก็ต้องผ่านอะไรมามากมายเช่นกันถ้าหากว่าไม่มีแฟนๆที่คอยเป็นกำลังใจให้แล้วก็ไม่มีแฟนๆที่คอยมอบความรักความหวังดีแล้วก็การสนับสนุนที่ดีแบบนี้ลิซ่านั้นก็คงจะมาไม่ถึงได้ขนาดนี้นะครับและกลับกันนะครับถ้าหากว่าไม่มีลิซ่านั้นเนี่ยแฟนๆของลิซ่าหรือว่าเหล่าลิลลี่แล้วก็บลิงค์นั้นเนี่ยก็คงจะไม่มีความรักที่ดีไม่มีคนที่น่ารักอย่างลิซ่านั้นเนี่ยมาให้พวกเขาได้รักแล้วก็ได้สนับสนุนกันเรียกได้ว่าทั้งลิลลี่ทั้งบลิงค์แล้วก็ลิซ่าและ BLACKPINK นั้นเนี่ยเกิดมาเพื่อพบเจอกันจริงๆนอกจากจะมีแฟนๆที่ออกมาอวยพรแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับลิซ่ากับ11 ปีที่เธอนั้นเป็นเด็กฝึกมาจนประสบความสำเร็จมาได้นะครับแฟนๆนั้นเนี่ยก็ออกมาพูดถึงโมเมนต์น่ารักน่ารักอื่นๆของลิซ่ากันไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เธอนั้นเนี่ยได้ทำอะไรโโก๊ะนะครับหรือว่าเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นกับลิซ่าเนี่ยแฟนๆก็ได้มีการนำมารวบรวมไว้ในแฮชแท็กนี้เช่นกันทั้งรูปภาพทั้งคลิปวิดีโอแล้วก็ทั้งภาพ GIF เลยนะครับแถมแคปชั่นแต่ละแคปชั่นเนี่ยแฟนๆบางคนเนี่ยก็มาขายขำกันทำให้พวกเราเนี่ยได้อ่านไปแล้วแล้วก็มีความสุขกันมากๆเลยสำหรับใครนะครับที่เป็นแฟนคลับของลิซ่าแล้วก็อยากร่วมเฉลิมฉลองร่วมยินดีกับลิซ่ากับ 11 ปีที่เธอนั้นเป็นเด็กฝึกหัดมาจนได้เดบิวต์เป็นลิซ่า BLACKPINK ที่โด่งดังอย่างทุกวันนี้เนี่ยสามารถเข้าไปที่ #11YearsWithLisa ใน Twitter ได้นะครับไปเขียนแคปชั่นดีๆปังๆอวยพรลิซ่าแล้วก็เฉลิมฉลองให้กับลิซ่าหรือว่าจะไปแปะรูปแปะคลิปวิดีโอเนี่ยก็ทำได้เลยนะครับทุกคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ 11 ปีของลิซ่ากันนะครับสำหรับในคลิปนี้OMK KPOP ก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่า BLACKPINK ให้ทุกคนได้รับรู้กันเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเรื่องราวโมเมนต์น่ารักน่ารักที่แฟนคลับนั้นเนี่ยได้มีการพูดคุยกันใน Twitter และก็ทำแฮชแท็กนี้ขึ้นมาเพื่อมอบให้กับลิซ่านะครับในวันครบรอบ 11 ปี ตั้งแต่เป็นเด็กฝึกมาจนได้เดบิวต์เป็นลิซ่า BLACKPINK นั่นเอง อย่าลืมเข้าไปรับชมเรื่องราวน่ารักน่ารักต่างๆของลิซ่าได้ใน 11 years with Lisa นะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมมาร่วมอวยพรลิซ่ากันที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-pop รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับลิซ่า BLACKPINK และก็สมาชิกคนอื่นใน BLACKPINK เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังก็รอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe OMK KPOP ของเราไว้ด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ